สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube กับพี่ตูนนะครับวันนี้กลับมากับคอนเทนต์นะครับช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับ vlog นะครับก่อนที่น้องๆจะเดบิวต์กันคืนสุดท้ายนะครับวันนี้ก็จะถึงคิวของหลินมั่วนะครับเจ้าของเอ่อความตลกนะครับความฮานะครับที่นางมีมาตลอดนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับว่า vlog ของนางจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ไปดูกับหลินมั่วนะครับ
我的最后一期大岛日记，然后这期大岛日记呢会非常非常的吵。
ความเล่นใหญ่ของมิกะ
现在我反悔了，我要那个芈月的那个荣耀水晶的那个啊啊！他说了，视频为证。我过去给我给我粉丝，谢谢，谢谢，谢谢你们。
นางเป็นคนตลกแล้วแบบ
你们半天了，
ฮามากเนาะเป็นแบบตลกธรรมชาติ
哎呦我的天呀，挺好，挺好，挺好。这是我公司的队友，看没看？
อ๋อ
看了。最喜欢哪个呀？ Love Boy。啊，开心玩，
Lover Boy
开心玩，先冲就行了。好好好啊！李龙翔，恭喜你啊，成团。
终于可以回家，所以我很开心。
拜拜，我不给我不我帮你强行营业了，我这也有。
เลลูสก็คือยังฮาอยู่เหมือนเดิม
我跟奥斯卡聊两句。
อ่าออสการ์
哎呀，你呢？我真的没事，我很开心的，因为你是最独特的那个，你要给这个团队带来这个。以后未来见啊！
จริงจริงน้องเขามีเอกลักษณ์มากอ่ะมันจะนำความแบบความฮาความที่แบบน่าจดจำมาสู่วงอ่ะ
没关系，没。Yeah，
เลลูไม่ใช่ <laughs> เคเลน
哎哎，We are the champions,
สงสารเคเลนเนาะ
We to be fighter。好兄弟，Good brother。林波，真的，我的宝贝，
<laughs>
我的宝贝，这是我第一次见你哭，今后照顾好一可以。好，他其实没你懂事。哎呀，
恭喜恭喜恭喜！肯定的学生，学生都出道了，我很开心的。但我知道他今天一定可以成团，所以从来没有担心过他。跳舞进步很大，你今天这个舞真的很
好看吗？专业水平。
我们下面人都特别喜欢你。
哦，那好棒，好开心。
林默宝贝，
你在哪儿啊？
หลินว่าปอแปะ
啊。
ปอแปะอ่ะ
两边跑吧。
北京，你不要当着面
อ่าคนนี้ที่จิ้นกับ
昨天晚上我说林默
ออสการ์
出林之后我们还是朋友吗？你们说
ที่มีคนชิปหน้าคล้ายแบบหน้าคล้ายกันจริงนะคล้ายออสการ์
你们三个一，一定要开心，一定要幸福，一定要平安。
สามล้านคืออะไรสามล้านโบทหรือสามล้านบาท
今天在节目最后，我有给就是很多学员拍照片。最近一段时间，我有想过要拍一组照片，我连名字都想好了，就叫做后台，就是我拍所有后台的工作人员，我觉得那个会特别有意思。
อืม
但是当我想到的时候，其实已经没有办法去完成这件事情，因为有很多通告。所以今天给学员拍照的话，也算后台的一个记录。他们在台后的状态，我觉得会比台前状态可能会更加稀有一些。
ถ่ายสตอรี่
很多颜色放在一起，因为颜色都不和谐，所以就需要一个固定的颜色把它们全部都变成统一化，这样它就只能只看轮廓。那看轮廓的话，这些照片因为人很多，所以就比较好看，但也没有特别好看，都是比较记事的吧。
ความน้ำเนี่ยนางแบบนางปวดหลังใช่ไหมวันนั้นน่ะเหมือนที่แบบนางจะเป็นลมแล้วนั่งลงไปคุกเข่า
Oh, I'm not a play，不相信，想把自己变，再只为了衬托你。唯有你的 love，随时可以 call me，just call me，just call me。就是因为有这个眼睛，才会那种痞痞的感觉。它对我来说意义真的太大了。这个梨大概是很早很早以前刘宇给我的，因为我觉得它长得很很奇特，很好看。因为我有人气在，就是人的这种气息在，就不敢坏，他怕我丢掉它。 <laughs> 人一旁的卡红。
อ่าคาฮอง
池忆，池塘的池，记忆的忆，很有悲伤，悲伤就是什么都没有想，在我这看是这样。其实我在老早以前我就就是拍没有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 人的宿舍，好像一切都没发生过一样。紧急大钱，
เซ็นเซอร์อะไรอย่าบอกนะว่ากางเกงใน
好，
อยู่ใต้เตียงตั้งแก
拍了。摘耳好诡异的感觉。这个房间是一直都没有人，没有人了，这些地方都会没有人，这些都会没有。接播。
没有
哦，你在这儿，我拍个照片，拍下你的房间。
ใครอะเรรู้สเหรอ
拜拜。
อ่า
我拍个人。今天戴的耳机呢，就是非常从一个吵闹的环境到一个安静的环境，大结局的一个安静吧，有一点点的故事感，瞬间这个房间充满了。就是我觉得有人经过的地方就会有故事感。这个房间，你看人来了之后又走了，就会感觉更空荡荡，跟第一天来完全是两个感觉。我大的耳机呢，最后一集到这个地方就结束了，拜拜。
送你们三个一，一定要开心，一定要幸福，一定要平安。
大家好，欢迎收。
จบแล้วนะครับ เรารู้สึกว่าเหมือนแบบหลินโม่เขาจะเป็นคนแบบช่างเปรียบเปยหรือช่างแบบเทียบเนาะว่าเขาก็จะแบบมีความรู้สึกถึงแบบอย่างอารมณ์สีภาพที่เขาถ่ายไว้ก็จะเป็นสีดำที่เขาพูดประมาณว่าจะต้องแบบไปเติมสีสันให้ภายหลังอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะเหมือนเป็นพลังที่เราใส่เข้าไปอะไรเงี้ยเราว่าเขาดูอารมณ์เป็นศิลปินแล้วก็มีบทกวีเข้ามาเนาะแล้วเขาก็เปรียบเทียบเรื่องว่าความว่างเปล่ากับความที่มันเคยที่แบบที่ดอมที่มันดูเหมือนแบบเคยยุ่งเคยแบบว่าวุ่นวายเอะอะเสียงดังบัดนี้ทุกอย่างมันแบบสิ้นสุดจบลงแล้วแล้วมันก็เงียบเงียบเชียบมากที่นั่นนะครับก็ดูเขาก็เป็นคนเจ้าบทเจ้ากรแล้วก็ช่างคิดนะคำพูดอะไรเงี้ยดูแล้วว่าจะเป็น speaker ที่ดีของวงอย่างแน่นอนในอนาคตแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบ comedian เป็นคนที่แบบว่าเล่นตลกแบบพูดอะไรก็ฮาในวงเนาะก็จะทำให้สีสันของวงเนี่ยดูแบบมีความสุขเนาะคนก็จะแบบติดตามแล้วก็ชอบความเป็นวงของแบบ อินทู วัน เนาะในอนาคตอย่างแน่นอนเชื่อว่าวงนี้ต้องดังมากๆนะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันต่อสำหรับ vlog ของคนอื่นนะครับฝากติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องให้ด้วยนะครับวันนี้พี่ตูนไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ